สวัสดีครับ ผมโกโก้ชัยนาทซาวด์จากจังหวัดชัยนาท วันนี้พามาชมลำโพง super high-end audiophile speaker STEG Made in Italy ลำโพงตัวท็อปตัวแข่งของ STEG Made in Italy ครับ รอบนี้เข้ามา 3 ชุด ชุดละ 200,000 บาท ช่วงโปรโมชั่นฉลองแชมป์ลดราคาเหลือชุดละ 180,000 บาท ประกอบไปด้วยวูฟเฟอร์ขนาด 6 นิ้วครึ่ง ลงความถี่ได้ถึง 35 เฮิรตซ์เป็นสุดยอดลำโพงเลยครับ เสียงกลาง 4 นิ้ว เสียงแหลม 1 นิ้ว Tonal accuracy ถูกต้องแม่นยำเสมือนจริง อยากได้เสียงดี มีเวทีเสียง เชิญที่ชัยนาทซาวด์จังหวัดชัยนาทครับ สวัสดีครับ